สบายดีพี่น้องดีมากคับแถาพ่อแถาแม่กรหลานบ่าวดาวนั่งด่านลังสบายดีสุขสุดอ๋อบ้านหลังสีแดงเนี่ยบ้าเแถาพ่อแถาแม่มาเบิ่งเฮียนลูกไส้พี่น้องบ้านสีลังคา เงียนล,ลูกปลาตกโลกุดตกอันเดกับคือว่าเล่นไปน้ำพุนจอดนี่นได้เสียนี่นะน้าน่ายจะน้จอดนี่โอ้จอดนี่แหละได้กัเจ้ของเพม่อนเอาไหนคมางบุตุมพรอ่วอันนั้นก็ขี่ไ่แล้วหน่ก็เพื่อนใหญ่แล้วขี่ไ่บ่อบอลเราหนักดินหล่มวนี้ นเฮัมัเปือนเ้ยเอาเีเขาไปกะยังวัดดินอันเขาทมเนี่มันลมมามันบหรบปกแรมนงบนี่เขาล้อมพวกันอือโป๊กแรนเรเขาไปใต้กกระโดนนั่นอืมมีหลอดออกรถเขารคน่ออได้นะอดนอ่ก็ได้จอนนี่ก็ได้น้ำทอยกับไปอีกง่ายเลทอกับไปอีกจิดหน่อยเลยจะหจอดไว้มันเ่าบลลมนมันเจ็บิเออมันเจ็บด เอาให้มันมาได้โลกม,มันติดตีนมันตีนตีนโหลดหน่ะจอดนี่แล้วนนคันบอต้านทางเขาละจอดโหลดต้านทางหดือไม่ได้พี่น้องแล้วมันดูเจ้ามาอย่างฮะไม่ใส่เจ้ามาอย่างพี่นออ้องเอ้ยพอด้วพี่น้องปวดเม<ล>ือ่อเลยลง โอ้ว่านนบ้าบนเาล้าพาเพลินพี่น้องเอ้ยนี่เรามารีวิวบ้านเพลินเป็นจังใจพ่อแม่กำลังสื่นชมแม่แม่ตอนทํามานะท่าไม่ได้ห่อนผุ่นได้แม่มาใหม่ดูใายยางเข้าไปเฮ้ยถ่ายหุ่ม กำลังสนุพี่แม่บ้านข้าง,งไปออสอกถุกมุมอลังการกกเหตุองียกับกระดอกกระดีอ่ะโออยู่แค่แค่สมคนสาโอโ นะาาสาวปันสา,า,นา,าวแสด,ดิบ่เออสติดเพดานละฮะน้เบงรงจว่าสูงอีสูงเนะได้หองนอ้หลังเหตุสมาอยู่เป็นสิบคนพมกขใจอยู่แค่มนูสามคนหนึ่งเหตุ เห็นแล้วจซมีคนมาอยู no. ่หรว่ม่เห็นแล้วนสมีคนมาอยู่อยู <h <h ่บิน้ดีใจอยู่พี่น้อกระถ่อ้ายมีบ่านมีเฮือนเป็นของเจ้าของเนาะลังคาเป็นยังก็เฮยมันสูงเาะบ่ไอนี้ห่องหนามขนน่ะเฮยอกมาทัดจี ห้องน้ำเห็ุอะไรมาทั้งีีบ่อห้องยังอันนี้นะโอ้ยจากเหตุอีงางอันดีงงน้ำเขาครัวสบอนี่ยนะอันนี้ที่ว่ายาแนวมันบ่พอนะ จะเหม็นจะนเพื่อนนอนจะจำาจะคองบ้านจะรีบก็ไล่กดแช่ติดตามพนําได้กดไล่กดแช่ให้นงให้มอ้นอะกันดตามพนันบาราเพลินกอกเทอป่ะนะอ้ากอกภาษาสีบ๊ใหญ่ใาวคนนึก เราอยู่กับไพ่นี่บอกอ้าวแม่จมแม่เราไม่ได้แฮปปี้ที่ลูกมีเฮือนแม่แม่เสียดายเงินพูนเหตุเกินทั้งได้อันชุดระบดินนี่เป็นไเลยเห็ุอะไรเป็นอย่างไรดีใจเนาะดีใจอยู่หักส่วนหนึ่งกับเสียดายเงินผมว่าเหตุไล่เกินอ้าวบอกได้เฮือนอยู่ดี กับโคกับโคว่ะหคงลาหัวอันนี้มาเฮ้ยไรัก่อนอันนี้มาดูบ่อห้องก็น่าเหตุอีกยังงาๆนะห้องนอนนะห้องนอนี่ thì hao là mạc lắng thì hao vẫn dù bẹp này nè cứ xin đi hoa cọ Hú Hãy subscribe cho nè อ๋อนี่ถั่วอ่ออันนี้บุญน,น่ะขายได้ขายแพงๆได้จักล่าน่ะน,นะาาามาซื้ออันเนี่ยพี่น้องพูดได้มีเงินนะลา่านปลายหนึ่งมาอยู่ไก่กันกระบ่าล่าภาพเพิ่นนี่มาซื้อโอรโรสแปะหน,าทา,น,หนาทางเลยหนาทางเลขทีสิบสาม ลงไปพี่พี่น้องเปตตาสมีดอกกระเจียวไทยวะ,วะยอ้อาวใหญ่ยยอันนี้เนาะ <c oughs> ว้าวถือนอ,อกกองแล้วได้ยังนีโออเฮ้าหน้าข่าวใจว่าห้องน้ำนะสิเหตุไปทางนั้นขีปเก่านะเฮ้ามีบ่วะก็ยงังถ่ายไปอยู่ ก่อนะหลลางนะห้ะองน้ำครับอ้าวพี่น้องลืมสังเกตล,ล่างคราบคือสองสีอันนี้ฮึแล้วก็ระเบื้องบ่พ่อบ่เคยเบื้องด้านนี้ใหญ่พี่น้องใหญ่ ใหญ่สมสมเธอไปหาเงินทั้งแหละซิงล่างอยู่อันกรุงเทพจนมาได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าพี่น้องผัสสะออนเนาะมีเงินอย่างสันสีหวยพี่น้องเอ้ยเปลือกเขาสิได้มาในกรกเป๋าหวยเขาไปหาเงินแต่ลูกเขายังไม่น่อยหูจนมาได้เลี้ยงคนลูกซึมนะพ่ออยู่พ่อแม่จำวะ เพือนเขว่ายน้แล uh, uh, ้วมาเบิร์นตัวเองกันยังงาอยู่เออไมแล้วจังเหตุมุงเถอะออกมาหน่ะแม่มุงบอเห็ดมุงเอาแบบนั่นแบบในเฮือนนั่นมุงเอากระพอเรียพี่น้องไปเบิ่งฟังเป็นจังไงน่หลด สิลุยเสือขั้นยาวเองเด้เฮยเอาเพื่อนต้นเพื่อนลันต้นนี้นะตั้งตั้งแต่พ่อของการผูกโบแมนตีฮะ ใหญ่ยาวตอนที่เข้ามานะถ่ายคลิปนะเฮ้ยบ้างฮะโน้ตเก่านะมาบึงดูก็สิบบึงคลิปเก่ามันยังอยู่พี่จะมาคอยถ่ายมาอีกได้เปรียบเทียบระหว่างรังนี่กับรังนี่นะรังนี่เนี่ยสิเย็นธรรมชาติ์รังนี่นะถ้าเกิดว่าติดแอร์นี่ก็สิเย็นโอเคเฮ้ยสะคอน ขออยากได้แบบอันห้างลินแบบนี้ได้เฮยหักกระเบื้องคือว่านเนาะไม่เหมือนซั่งกระซีขึ้นสั่งกระซีนะตรงน้ำกินได้อยู่ตอนแรกว่าสิขึ้นแล้วปีนี้นะ บระสิพากันหูมาขึ้นขึ้นบ้านใหม่แล้วล่ะแต่ก็ยังบ่ได้ขึ้นบางสิงไปสัมภาผัสทำแม่เป็น,ในใยังไงเพิ่นบ่เคยเดินทางไกลาปนาน,นนี้จ้กเถื่อนไอพี่น้องเอ้ยเถื่อนี้แหละไกลสุดแลยสำสำหรับเพิ่นที่สัมภาผัสบางเพิ่นความรู้สึกเพิ่นได้มาเห็นเห็นแต่ในหู เฮ้ยตะกี้มันเป็นป่ากล้ยบอท่านนะเป็นนยยายได้มาเห็นไรโอ้มาเห็นแใ้ลปรตะยูยวตะกี้าวาบมีเหือนคนแต่แทนเขือนคนได้ออมีเออนี่ต้นหนาไปหนึ่งก็จะเป็นโรงงานน้ำตาลแล้วก็เป็นหัวท้าฮา ใกล้ๆอีกหนึ่งแม่โรงงานน้ำตาลเนาะบ่เฮ้ยเฮื่อนตัวนี้ค่าก็เห็ดปีแหละหรือบ่รู้ว่าปีนี้ก่อเอ้าคลิปที่เขาถ่ายนี่คือว่าปีสองพันสิบเก้าเลยอืมดีใจทั้งพ่อทั้งแม่ที่ลูกได้เป็นฝั่งเป็นฝามีเฮือนมีซานมีเฮือนมีซานยังแต่ยังแต่ผู้เดียวเขาแล้ว ที่เป็นห่วงแม่น้องเทนพี่น้องเอวยันเป็นห่วงแน่แดดมากอยู่แดนี่เมนเทนกับข่ายดอกเฮ้ยสิท่าซียังนี่เหมาะสิท่าซียังเพือนนะอามันสีเจิดเด้อ โอ้ยแก้แล้วแก้อีกอยู่บ่บอลนี่นะ บรรยากาศกับมีป่าหล่อมบยามน่นกับหา,าบติดจักจันเฮ้ยดินนะ่ะเออสลดัดทีน้อเอาม่งม่วงมาปุูกสามกกอเขตแดนนั่นก็เสม็นตัวนี้แหละออกไปนี่ จากหนีไปหอดเซโนนะซ่สามกิโลพี่น้องเยซสองซ่าสามกิโลและจากหนีไปหอดบ้านหามนะ้าโอ้บ่ยกบา,ากสิบภาพแคเมลทอดกิโลโรถแคเมนมาขืนเพื่อนกับอากลากนะบ่มีหอดสิแคเมลน,นั้นแคเมนมาขืนเพื่อนกับหอดสิบบ่มีแห้งขืนเพื่อนอ่อนอากลากเมื่อย ขาเบื้องมาทาสีผู้เลี้ยงพี่น้องมันอันนี้แล้วแล้วแต่ว่าย่างแต่ใส่บานแล้วก็ทาสีนี่แหละปูกกับกระเบื้องเรียบร้อยเพไปนะเอาสบายดีมึงผลผลิมันเป็นแบบอันนี้มาฮอรน,นี่ก็ซืได้อำลาเลยพี่น้องเวย มากแต่ละเถื่อน่ะต้องใช้เป็นมานอนอ่เพื่อนลังเลยแบบสรงเท่ามากแต่ปี่ล้วนี่บะน่อหรือว่าพี่กายนี่เนาะกระลงสนเงยจะคลองแต่ความจำบอคอยดีเป็นไรแต่มาเห็นกับหูกับตาแบบนี้ก็จืดบานเลยนะมีแห้งใจแล้วรอเบิ่งคางแล้วแม่ทางนนนะแม่ พ่อแะไรแมนบอคนละบัดคืนคนละจังมาขคืนบันนี้ฝนตกพี่น้องเอ้ยมาตามทางจังหวะได้ได้ขอบใจพี่น้องสุขุมสุขพลิพาณาาสุขุมสุขพลิติติดตามเด้ยไว้ผมพอกันหม่คิดหนาคนละน้องสบายดี